สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการทางออกประเทศไทยวันนี้พบกับดิฉันกุลธิดาชุนกุลเช่นเคยพบกันในวันนี้จะมาวิเคราะห์กันนะคะว่าสถานการณ์แบบนี้ที่กกต.กำหนดวันเลือกตั้งแล้วว่าเป็นวันที่ 8 กุมภาพันธ์แล้วก็ดูเหมือน เดี๋ยวก็จะมีการทยอยรับสมัครกันแล้วนะคะทั้งในส่วนของสสแบบเขตแล้วก็แบบบัญชีรายชื่อนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะหาเสียงกันแต่ในจังหวัดที่อยู่ติดชายแดนเนี่ยจะเป็นยังไงในเมื่อศาลรัฐธรรมนูญก็บอกแล้วนะคะว่าการเลือกตั้งเนี่ยมันต้องพร้อมกันทั้งประเทศมันเคยมีกรณีตัวอย่างมาแล้วเมื่อตอนในยุคของอดีตนายกยิ่งลักษณ์ที่ตอนนั้นมีการปิดคูหาเลือกตั้งต่างๆแล้วก็เป็นเหตุให้การโมฆะมันก็การเลือกตั้งมันต้องโมฆะแล้วครั้งนี้จะเป็นยังไงรวมไปถึงสถานการณ์นี้เนี่ย มันจะจบได้ไหมเพราะทางไทยเราก็มีการยื่นเงื่อนไข3เงื่อนไขนะคะที่จะนำไปสู่การหยุดยิงเดี๋ยวมาวิเคราะห์พูดคุยกันกับทางคุณเผด็จภูรีปฏิภาณหรือพญาไม้นะคะสวัสดีค่ะคุณเผด็จคะ
ดีครับสวัสดีครับ
เอาเรื่องมีเลือกตั้งไหมก่อนเลยค่ะ <laughs> มุมของคุณเผด็จคิดว่าวันที่8จะได้เลือกตั้งไหมคะ
เลือกตั้งวันที่8สงครามเลิกยัง
ไม่มีใครรู้ไหมคะ อาจจะทันก็ได้
เดาเรื่องนั้นลองเดาสิ
ว่ามันก็อยู่ที่ทหารไทยกับทหารเขมรน่ะ
วันนี้วันที่ 18ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดือนนี้มี31วัน11บวก2 31อีก12วันสิ้นปีบวกกับอีก31วันข้างหน้า แล้วก็อีก8วัน20 51วัน โดยประมาณนะ ตัวเลขไม่แม่นเดี๋ยวเพิ่ง51วันสงครามเลิกไหม ไม่เลิก
มันก็ไม่แน่ไม่นอนไหมคะ
ไม่เลิก
ไม่เลิก
เพราะคุณไม่ใช่สงคราม มันเป็นการลดจำกัดการสู้รบมันไม่มีใครเสียหายรุนแรง มันไม่มีใครถูกทำลายย่อยยับ มันไม่ใช่เป็นการแพ้ชนะ มันเป็นการต่อสู้ระหว่างกัน
ก็สู้กันไปสู้กันมายิงกันไปยิงกันมาแบบนี้ใช่ไหมคะ
ก็ใช่สิแล้วก็มันจำกัดว่าพื้นที่อยู่แค่นี้ไง กัมพูชามีอาวุธยิง150 200 โลเขาก็ไม่ได้ยิงเข้ามา
อือฮึ
ไอเรามีเครื่องบิน ไปทิ้งบอมบ้านฮุนเซนได้เราก็ไม่ได้ไป วันนี้แค่มีคนบอกว่ายังก็ยึดเอาเกาะกงคืนมาดิก็ประกาศเลยไม่เอาไม่เอาไม่เอา คนประกาศก็คือคนที่จะไปต้องไปเอาคือคนไปรบ
อืม
เพราะฉะนั้น
อืม
ถ้ามันการโต้เถียงกันอยู่บนแค่โต๊ะนี้ อย่าว่าถึง8 กุมภาเลย ปี 70 ก็ยังไม่รบก็ยังไม่จบ
แต่ไปดูเงื่อนไขหน่อยไหมคะที่ไทยเราเสนอไป3ข้อเนี่ยคุณเผด็จจะได้เห็น
ก็เสนอมากี่ปีแล้วตั้งแต่สมัยนะ54 53ตั้งแต่เป็นประวัติศาสตร์เอาลองว่ามาสิ
ข้อแรกเนี่ยข้อแรกก็จะรู้เรื่องแล้วค่ะกัมพูชาต้องประกาศหยุดยิงก่อนมันจะเกิดขึ้นได้ไหมคะ
ไม่มีทาง
อืม
เพราะกัมพูชาเขาบอกว่าเราเป็นคนยิงเขา
อืม
เขาไม่เคยบอกเลยว่าเขายิงเราเขาบอกว่าเราถูกเขาถูกยิง
ความหมาย ความหมายนี้แปลว่าเธอยอมแพ้สิใช่ไหมคะให้ประกาศหยุดยิงก่อนเนี่ย
ก็มันคือเงื่อนไขที่ไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้วไง
คือยังไงเขาก็ไม่ยอมแพ้แบบนี้เหรอคะ
ไม่ใช่ก็เขาบอกเขาถูกยิงแล้วคุณจะบอกให้เขาหยุดยิงก่อนได้ไงเรา
<chuckles> แต่ตอนนี้มันก็ ใส่กันอยู่ไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่ มันมีคำว่าก่อน
อืม
มันมีคำว่าก่อนให้หยุดยิงก่อนก็แปลว่า วันนี้เราก็ถูกทำลายเขาก็ถูกทำลาย ทั้งสองฝั่งบอกว่ามึงยิงกูก่อนทั้งนั้น
อืม
แล้วมันตรงนี้ก็ไปไม่ได้แล้วอันนี้ก็คือเงื่อนไขยืดแล้วยืดสงครามอยู่แล้ว
อืม
เนี่ย ถ้าจะเปลี่ยนเป็นภาษาที่พูดแบบนักรบหน่อยก็ต้องบอกว่า ถ้าคุณไม่หยุดยิง
อืม
ภายในวันที่เท่านี้ เราจะ ไปเอาเกาะคง พระตะบอง
เสียมราช
ศรีโสพล เสียมราช
อืม
หรือจะเกาะกงก่อนถ้าไม่ยอมเราก็จะไป
ค่ะ
พระตะบอง
อืม
เราจะไปศรีโสพล
อืม
แล้วก็จะไปเสียมราช
ค่ะ
เรามีสี่เมืองที่เรากำลังจะต้องตั้งหลัก แต่เราก็ไม่กล้าเพราะอะไรถ้าเข้าไปแล้วก็ไปเปิดสงครามที่ใหญ่กว่าเราก็กลัวว่าคนอื่นจะเข้ามาแทรกแซงเรา เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นแทรกแซงมาวันนี้เราก็อย่างพยายามเรียกว่าให้อยู่ในกรอบ ของความเป็นไปได้ ตอนนี้ ชาติอันดับที่20กว่าของโลกรบกับชาติที่ ลำดับ เกือบร้อยหรือร้อยกว่า มันไม่ใช่การสู้รบ
ค่ะ
มันไม่ใช่สงครามอยู่แล้ว เพราะว่ามันสู้กันไม่ได้
แต่ ไออาวุธที่เรายึดได้เนี่ย โหเป็นอาวุธใหม่จากจีนเลยนะคะ
สงครามเนี่ยมันหมายถึงว่าต้องยุติเอาเขาให้ล้มลงกับพื้น
อืม
ไม่ใช่หมัดยับกันไปยับกันมาถ้าเป็นมวย อย่ายับไปยับมายับไปยับมายับมาคนดูไหม ไม่ดู
อืม
เวทีเจ๊ง คนจัดรายการจบ ก็ยับไปยับมายับไปยับมายับไปเจอไปสลบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่คนเขาดูมวยก็อยากให้มันล้มคนหนึ่งล้มคนหนึ่งชนะ เขาดูฟุตบอลก็มึงเตะเข้ากูทีกูเตะมึงที ฟุตบอลนั้นก็ไม่มีคนดูในสนามเหมือนกันก็ไม่ใช่ฟุตบอลทีมชาติไม่มีเหมือนกัน เพราะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่การสู้รบมันเป็นสถานการณ์เท่านั้นเองว่า เองก็ยิงมากูก็ยิงไปยิงมายิงไปแต่คนก็ตายไปตายนะตายจริง
ใช่ค่ะ
แต่ขอโทษไม่ใช่ท่านนายพล
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ท่านนายพลมันก็สองฝั่งก็ตายมานี่ก็ พวกที่ต้องไปรบเป็นตัว
แต่ฝั่งเขมรมีนายพลเหมือนกันนะคะ
นั่นมันคราวที่แล้วไม่ใช่คราวนี้
อ๋อ
คราวแล้วมันคนละเรื่องคราวแล้วมันคนละเรื่องกับเรา
ตั้งตัวไม่ทันใช่ไหมคะ
แต่คราวนี้มัน
คราวนี้เตรียมตัวมาดี
ก็มีทั้งจีนให้กันเข้ามาอยู่แล้วเพราะว่าวันนี้อเมริกันก็เปิดตัวสมรังสีมา
ค่ะ
จีนก็เปิดตัว จักรวุฒิมา
อืม
พรรคซินซุมเป็กพรรคนี้ก็เป็นพรรคหลวงศรีก็ตั้งใหม่ประกาศรับรองเป็นพรรคการเมืองแล้วด้วย โดยชาติตะวันตก ส่วนรังสีก็ทางจีนก็ ประกาศอุปการะมาเพราะฉะนั้นวันนี้ ปัญหาในเขมรเองเขาก็สามฝ่ายมีฝ่ายฮุนเซนฝ่าย พรรค
สมรังสี
ของจักรวุฒิแล้วก็มา พรรคของสมรังสีถือคนละทาง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ไปดูกันว่าฮุนเซนจะล่มเมื่อไหร่ถ้าฮุนเซนล่มเรายิ่งยุ่งกับเขมรไม่ได้เลยเพราะฝั่งหนึ่งคือจีนถ้าจีนชนะก็อาจจะดีหน่อย เราอาจจะจี้จ๋ากับจีนได้ถ้าชนะก็ดีหน่อยแต่ถ้าอเมริกันชนะ เราก็ต้อง สมรังสีก็ไม่เอาไทยอยู่แล้ว มันก็อาจทำให้สถานการณ์ในชายแดนก็ยังต้องเป็นไปต่อแต่สมรังสีจะมี อเมริกาหนุนหลังแล้ว
อืม
ส่วนจากอาวุธก็จะมีจีนตัวจริงหนุนหลังอยู่ของเราก็
อืม
ลำบากเหมือนเดิม
อืม พูดถึงอาวุธจีนเนี่ยค่ะเป็นไปได้ไหมคะว่าอาจจะมาจากพวกแก๊งสแกมเมอร์ไปหาใต้ดินมาอะไรแบบนี้
เขามีกองทัพมา100 ปีแล้วเพราะนั้นเขาก็ต้องสะสมอาวุธเขาและอาวุธที่ต้องสะสมอย่างเขาเนี่ยเขาจะไปสะสมอาวุธอเมริกันได้ไงในเมื่อถ้าเขารบกัน อเมริกาต้องเป็นอาวุธเราเป็นอเมริกา ถ้าเขารบกันเขาจะอาวุธอเมริกาไปเขาหากระสุนใส่ไม่ได้ เขาก็ต้องไปสะสมอาวุธจีนไว้ ของเราเนี่ยตอนหลังเราก็มีอาวุธหลากหลายไปหมดแต่ที่เราซื้ออาวุธจีน อาวุธ สวีเดนอาวุธ อเมริกาอาวุธ ฝรั่งเศสอาวุธอังกฤษ ที่เราซื้อมาเนี่ย ก็ชื่นชมก็เป็นความหลากหลายเรื่องของการใช้อาวุธ
ค่ะ
มันก็เหมือนการบินไทยอ่ะ
อืม
มี100 ลำแต่ว่าเครื่องมันมีสักทุกๆยี่ห้อในโลกมั้ง มันเป็นความรุ่งเรืองของการซื้อขายครับ
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นความชื่นชมว่ากูวิสัยทัศน์ กว้างไกลอาวุธหลากหลายต้องมีทั้งกริปเฟนมีทั้ง F-16 ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่หรอกครับมันเป็นความรุ่งเรืองของการจัดซื้อจัดจ้าง เท่านั้นเอง มันถึงมีความหลากหลาย
เออ
แล้ววันนี้พอจะแก้ปัญหาอย่างการบินไทยก็ต้องให้พยายามให้เป็นอาวุธชิ้นเป็นเรื่องบินชิ้นเดียวกันเครื่องยนต์แบบเดียวกันเพื่อจะได้อันนั้นอะไรต่างๆแต่ของเรานี่ เรือจีน เครื่องยนต์เยอรมัน โอ้ รู้กันอยู่ทั้ง มันรู้อยู่เต็มอกอ่ะ มันเพราะอะไร เพราะอะไร
ทีนี้ค่ะ ข่าวอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยโอ้โหแรงมากเลยเรื่องส่งออกน้ำมันให้กัมพูชา เราถึงขั้นต้องปิดอ่าวไทยนะคะปิดอ่าวไทยก็ไปโผล่อยู่ช่องเม็กอุบลไปขึ้นโผล่ทางบกอะไรอย่างนี้
เราปิดอ่าวไทยได้ยังไงได้เหรอในเมื่ออินโดนีเซียเขามาเลสิงคโปร์เขาก็มีเรือไปส่งน้ำมันให้เขมรได้
อืม
เวียดนามมันก็ผ่านทางเวียดนามได้พ่อค้าเวียดนามเขาก็ทำได้พ่อค้าลาวก็ทำได้ มันเป็นเรื่องพูดเกินจริง ปิดองค์ปิดอ่าวแล้วเถอะ พูดไปในสิ่งที่ตัวเองก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรได้
อืม
ก็บันสงครามยืดเยื้อไงเขาต้องการเลี้ยงไง
อืม
เท่านั้นแหละพูดถ้าพูดหยาบๆก็คือคุณเลี้ยงสงครามอ่ะ
คุณเผด็จคิดว่าเราสั่งไปที่โรงกลั่นต้นตอเลยดีไหมคะว่า
คุณจะไปสั่งสิงคโปร์ก็ได้ไง คุณเอาอะไรไปสั่งคุณมีอำนาจที่ไหน
เอาประเทศไทยได้ไหมคะ
อเมริกายังสั่งเราไม่ได้เลยให้หยุดรบให้หยุดรบแล้วเราจะไปสั่งใครในโลก
อ๋อคือต่อให้เขาไม่ซื้อกับเราเขาก็ไปเอาจากสิงคโปร์อยู่ดีอย่างนี้ใช่ไหมคะ
วันนี้อเมริกัน เขาไปช่วยกัมพูชาเขาส่งเองก็ได้น้ำมันอ่ะอเมริกันก็ส่งให้ได้เลย
อืม
ก็ไทยทำบอกว่าถ้าไทยไม่หยุดนี่ไทยต้องโดนลงโทษนะ
อืม
เขาสั่งให้หยุด ไอ้มึงตัวใหญ่กว่ามึงไปรังแกน้องเขาเหรอ
<chuckles> เออน้องเขาตัวเล็กนิดเดียวตบหัวหน่อยก็ยอมไปบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ไหม แต่นี้น้องมันตัวเล็กก็เดียวแต่สวยอ่ะอยากได้อ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
น้ำมันอ่ะอยากได้แต่ท่าเรืออ่ะจะไม่ปิดล้อมจีนอ่ะ
อ
วันนี้คุณมีช่องแคบอเมริกาแล้วถ้าคุณได้ท่าเรือเรียมอีกก็ปิดสนิท
ืม
พอไม่มีน้ำมันมันก็รบไม่ได้ ก็รบไม่ได้อาวุธขนาดให้มันทันสมัยแค่ไหนขาดน้ำมันก็ไปไม่รอด เพราะนี้เขาก็สู้กันตรงเชื้อเพลิง
อืม อืม
ถึงจะมีวิเศษวิโสการรบขนาดไหนถ้าขาดน้ำมันก็ไปไม่รอดทั้งนั้นขาดน้ำมันขาดอาหารก็ตายหมด
ค่ะ
เพราะนั้นที่บอกว่าจีนมีอาวุธเลิศเลอมากมายมหาศาลทุกคนก็มีหมดอ่ะแต่ การตัด เสบียงกัง
ยุทธปัจจัย
การตัดเส้นทางลำเลียง อาหาร อเมริกันแพ้สงครามเวียดนามก็เพราะว่า ไม่สามารถจะตัดเส้นทางลำเลียง อาหารและยุทโธปกรณ์จาก จีนเวียดนามเหนือเข้ามาได้อเมริกาก็แพ้สงครามไปเพราะอเมริกาต้องขนไกลกว่า
อืม ค่ะ
ขนจากที่อื่นไกลกว่าพ้นธรรมดาแต่ว่า สงครามนี้ทำให้เกิดอะไร
อืม
หนึ่งเลือกตั้งเกิดไม่ได้
แต่ล่าสุดนี่กกต.บอกว่าจะใช้วิธีเลือกตั้งแบบวิธีพิเศษแต่ยังไม่บอกว่าแบบไหนนะคะ
แล้วกกต.ใหญ่โตขนาดไหน
อ้าว
ใหญ่โตขนาดไหน
<chuckles> ก็ใหญ่สุดในสถานการณ์เลือกตั้งแล้วไหมคะ
ก็ ถูกร้องว่ามันละเมิดรัฐธรรมนูญวิธีพิเศษมายังไง มันมีถูกกำหนดไว้เหรอ
อืม อืม
ในที่สุดมาก็คือเลือกตั้งไม่ได้เพราะว่ามันยังมีกฎอัยการศึกมีการต่อสู้มีการหาเสียงไม่ได้ ก็คุณหาเสียงไม่ได้คุณจะมีวิธีการพิเศษอะไร
ไปหาเสียงในค่ายผู้อพยพได้ไหมคะ
ไม่ใช่วันนี้คุณเข้าพื้นที่ยังไม่ได้เลย
อืม
แล้วหน่วยเลือกตั้งอ่ะ เขาต้องให้ตั้งในพื้นที่ที่คนไปใช้สิทธิ์
ใช่
ใช่ไหมมันไม่ใช่ง่าย
ทีนี้ก็ต้องดูว่าประชาชนอยู่ตรงไหน
ในที่สุดก็บอกว่าหนึ่งตามรัฐธรรมนูญก็บอกว่าถ้าเผื่อมันไม่สามารถจะจัดเลือกตั้งให้ทั่วถึงได้ภายในวันเดียวเวลาเดียวกันได้
อืม ค่ะ
ก็ให้เลื่อนได้ภายใน30วัน แต่ 30วันยังจัดไม่ได้อีก
อืม
มันก็คือ ต้องเลื่อนไปอีก
อืม
เลื่อนไปอีกก็ทำเรื่องไม่ง่ายก็บอกครับวันนี้เราก็มีสภายุบสภาผู้แทนแต่ยังสภาวุฒิมีนี่เขายังเป็นสภาเลือกตั้งเหมือนกันนี่ ถึงแม้จะมาแบบไม่สมประกอบก็ตามแต่ก็เป็นแต่โลกก็บอกว่านี่คือสภาเลือกตั้ง ส่วนการวิธีในการเลือกตั้งมายังไงเนี่ย
อา
มันคนละเรื่องกับเรื่องที่เขาเป็นอยู่ ถ้าสภานี้อยู่ก็ยื่นหนังสือเข้าไปสภานี้ก็ทำหน้าที่เป็นสภาผู้แทน ก็เหมือนคราวที่แล้วอ่ะวุฒิสภาก็เลือกนายกอ่ะ
อืม
คราวนี้ไม่มีสภาผู้แทนสภาวุฒิก็ใหญ่โตแทน เขาก็สามารถจะทำอะไรตรงนี้ใหญ่หยุดใช้รัฐธรรมนูญอันนู้นอันนี้อะไรก็ทำได้หมด แล้ววันนี้พอบอกเขาเสนอไปศาลรัฐธรรมนูญบอกทำได้ก็จบ ถ้าเสนอไปศาลรัฐธรรมนูญบอกทำไม่ได้ก็จบ ก็จบแบบนู้นอีกมันก็ไม่ได้อยู่ที่
กกต.
กกต.ไม่ได้อยู่ที่สวไม่ได้อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญครับ
อืม
เขาจะบอกว่าได้หรือไม่ได้ ถ้าเขาบอกว่ามันถูกใครก็บอกผิดไม่ได้ถ้าเขาบอกผิดใครก็บอกถูกไม่ได้
อืม
เพราะว่าสิ่งที่มีอำนาจแท้จริงมันอยู่ที่ไม่ได้อยู่ที่ส่วนประกอบของ ของการเป็นประชาธิปไตยที่วางไว้มันส่วนประกอบเข้าไปอยู่ที่อำนาจที่เขาถูกบังคับให้เป็นผู้ควบคุมดูแล
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ก็หนึ่งเลือกตั้งต้องเลื่อนอยู่แล้วเพราะสงครามไม่เลิกแน่เพราะยังเรียกว่า เอามึงเหยียบหัวพ่อกูก่อนสิ
<chuckles>
อันนี้เนี่ยกูเขียนรูปไว้เนี่ยมึงเหยียบหัวกูก่อนอันนี้ก็เหยียบไปเหยียบมา
ค่ะ
มันก็สมัยเด็กๆ จะต่อยกันนะก็เขียนรูปพ่อคนเราตัวบนพื้นดินแล้วมึงเหยียบก่อนกูเหยียบก่อนกูไม่เหยียบมึงเหยียบก่อนสิก็อยู่แค่นี้รบกันทั้งปีแล้วไม่จบหรอก
อืม
แล้วพออะไรไม่สำคัญพอมันไปไม่ได้ มันจะเกิดไปเข้าข้อกำหนดในยุทธศาสตร์ชาติขึ้นมา
โอ้มีกำหนดไว้ว่าอะไรล่ะ
ยุทธศาสตร์ชาติเนี่ย มันจะมีอายุ
20 ปี
61ถึง80
ค่ะอ๋อ
61อายุ20ปี61ถึง80นี่ปีนี้แค่68เองยังไม่70เลย
<chuckles>
อีก12ปียุทธศาสตร์ยังมีอายุอยู่ และยุทธศาสตร์บอกความจำเป็นของการมียุทธศาสตร์ก็คือหนึ่งประเทศนี้ จะต้องมีความมั่นคง
อืม
มาแล้วสงครามครับถูกลุกรานครับเราต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเราต่อสู้เพื่ออนุนี
ค่ะ ปกป้องอธิปไตยชายแดน
อ้าว มั่งคั่งโอ้โหหนี้สินล้นพ้นตัว ชาวบ้านยากจน ต้องแจกคนละครึ่งต้องแจกเงินแจกทองทำมาหากินไม่ได้ แย่แล้ว ยั่งยืน ก็ถ้าอย่างนี้มันจะยั่งยืนยังไง แจกกันอย่างยั่งยืนขอทานอย่างยั่งยืนมันจะไม่ยั่งยืนเนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็เข้าองค์ประกอบไป3อย่างแล้วคือมั่นคงก็ไม่ใช่มั่งคั่งก็ไม่ใช่ยั่งยืนก็ไม่ใช่แล้วพัฒนาแล้ว ก็พัฒนาอะไร วันนี้การเมืองพัฒนาไหม
ไม่นะคะ
พรรคใหญ่สองพรรครวมกันไปแล้วเป็นชนะไม่ยอมเป็นไปนั่งพรรคเล็กขึ้นมาจนกลายจากการบริหารราชการแผ่นดิน มีปัญหา ไม่สามารถจะบริหารราชการแผ่นดินเพื่อความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนได้ เป็นเหตุให้ สมาชิกสภา เกี่ยวกับไอ้พัฒไอ้เกี่ยวเนี่ยไอ้ ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย จำนวนหนึ่ง2 ใน 3ก็สามารถยุติการทำงานของรัฐบาลได้
อืมสมาชิกรัฐสภา
มาให้สมาชิกของ
สสเหรอคะหรือสว
พัฒนาชาติก็มีกรรมการอยู่
อ๋อของไอ
ยุทธศาสตร์ชาติ
ยุทธศาสตร์ชาตินี่ใช่ไหมคะ
เขามีกรรมการเพื่อประกอบด้วยผบ.เหล่าทัพ
อืม
แล้วคนอยู่ตรงนี้จำนวนหนึ่งเกือบ30คนแล้วไงเนี่ย และ2 ใน 3เนี่ยสามารถยุติการ บริหารราชการทั้งทาง นิติบัญญัติ ตุลาการ และบริหารได้เลย นี่ก็เข้าข่ายนั้นแล้ว
อืม โอ้โห นี่เท่าที่ฟังนี่หนูรู้สึกเลยว่า ปฏิวัติไม่มีแล้วนะคะเพราะว่ามันใส่ไว้อยู่ในนี้แล้ว
ก็ยุทธศาสตร์เขามีอยู่แล้วเขาต้องปฏิวัติทำไมใครมาพูดเรื่องปฏิวัติ
ไม่มีแล้วเนี่ย
เขาก็ แล้วคราวนี้มันเข้ามันครบหมดแล้วไงมั่นคงก็ไม่ใช่มั่งคั่งก็ไม่ใช่มั่นคงก็ไม่สงครามมั่งคั่งก็เราแจกยังแจกเงินแจกทองอยู่
<chuckles> อืม ค่ะ
ยั่งยืนไม่ต้องไปพูดกัน
อืม
คือการมันเป็นการสงครามแบบยั่งยืนมั่ง ยากจนแบบยั่งยืน แล้วก็ ถ้ามันไปตรงนี้แล้วมันก็ไม่พัฒนาชาตินะไม่ใช่ชาติก็มีเหตุให้ ต้องเอายุทธศาสตร์ชาติกลับมาใช้6ด้าน และถ้ามันเป็นอย่างนั้นอยู่ ประธานยุทธศาสตร์ชาติ ก็อาจจะเป็นวันนี้ก็อาจจะเป็นนายก หรือเขาอาจจะคัดใครเข้ามาได้ แล้ววันนี้ถ้าต้องคัดใครขึ้นมาเขาต้องเอาคนที่เคยทำยุทธศาสตร์ชาติคนที่หนึ่งก็อาจจะเป็นลุงตู่
อืม ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลนะคะ
อย่าทำ เฉยๆวันนี้มีทหารมีคะแนนนิยมเพิ่มพูนขึ้น
อืม
และมีการถามถึงลุงตู่อยู่ไหน
อืมคิดถึงลุงตู่
อย่า
<chuckles>
พวกคุณกำลังจะหมดตัว เพราะพวกคน
ใครคะใครหมดตัว
พวกนักการเมืองผู้รับเหมาทั้งหลายแหละวันนี้คุณกินกันซะจน เรารับไม่ไหวแล้ว ผมยังรับไม่ไหวเลย
อืม เออพูดถึงประเด็นนี้ค่ะคุณเผด็จ การเลือกตั้งรอบนี้อาจจะซื้อเสียงน้อยไหมคะเพราะไม่กล้าซื้อ
ไม่น้อยซื้อกันแบบทุกราคา
เอากลัวไม่มีเลือกตั้งไงคะกลัวเสียเงินฟรี
ไม่ใช่พวกเขาไม่กลัวหรอกเขาเพิ่ง ถ้าไม่มีก็จังไม่มีแต่ว่าวันนี้ก็ต้องเผื่อว่ามีไว้ก่อน เพราะอะไรเพราะ คุณเห็นไหมว่า พรรคประชาชนเปิดเรื่อง การทำมาหากินของนักการเมือง
อืมใช่
มากมายทุกคดีไม่เคยเป็นคดีสักคดีเดียว ตึกยุบ
อืมอืม
ก็มันก็มีปัญหาเยอะแยะทั้งเหล็กทั้งของไหลวันนี้ก็กลายเป็นว่าไม่มีปัญหาวันนี้หาพูดนั่นไม่ได้
เออ ตึกสตงถล่ม
ไอ้ซื้อ
ตึกสกายไนน์
ไอ้ 3,000 มาขายมาซื้อ 7,000 ก็ยังเงียบอยู่
ค่ะ
ก็ยังเงียบอยู่อุ้ย สารพัดเรื่อง วันนี้ทุกอย่าง
อืม
คือไอ้สภา ผู้แทนราษฎรเนี่ยมันถ้ามันสร้างจากประชาชนเนี่ย มันก็เป็นสภาแบบ ผู้แทนของพรรคประชาชนนะ แต่ถ้ามาอีกฝั่งหนึ่งมันเป็นสภาของผู้รับเหมา
อืม
ทั้งนั้นเพราะนั้นถ้าเผื่อเป็นอำนาจอื่นเข้ามาอำนาจความมั่งคั่งข้อความมั่นคงจะเกิดขึ้นได้ยังไง ถ้าเผื่อใช้ยุทธศาสตร์ชาติ มั่นคง ก็คือไม่มีการทะเลาะเบาะแว้ง
อือฮึ
ก็ไม่มีสภา มั่งคั่ง ก็หยุดทำลายพวก ไอ้ปลวกมอดทั้งหลายแหล่ออกไปซะพวกที่เป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ กอบโกยผลประโยชน์เป็นเจ้าสัวนั่งควบคุมการทำหากินหมดนะมี แล้วก็ผูกขาดตัดตอนเอาความร่ำรวยไปไว้กับตัวเองโดยการทำลายคนอื่นไม่ให้เขาทำมาหากินอย่างเงี้ย วันนี้ถ้ามีใครสักคนหนึ่งขึ้นมาว่าทำยุทธศาสตร์ชาติให้สำเร็จ ก็หนึ่ง ทำลายความมั่งมีของคนจำนวนน้อย แล้วก็เจือจานให้เป็นของคนจำนวนมากได้ทำมาหากิน
ค่ะ
นะแล้วก็แก้ปัญหาแบบยั่งยืนคือการคอร์รัปชันต้องทำลายให้หมดไปมันถึงจะเกิดความมั่งมีขึ้นมาได้
อืม
เท่านั้นเอง เพราะนั้นโอกาสที่จะเกิด รัฐบาลแห่งชาติตามยุทธศาสตร์ชาติวันนี้ ชัดแจ้งที่สุด
โอ้โฮ ตายแล
ชัดเจน้ที่สุด
ว อืม
ชัดเจนที่สุดครับ
เรา จบแบบนี้เลยดีไหมคะเพราะไม่รู้จะไปไหนต่อแล้วนะคะเพราะว่าจบที่ว่าเรามี
ใช่ครับ ไม่ครับจบแล้วครับ
อะไรนะคะ
ยุทธศาสตร์ชาติ20 ปี
ไม่ใช่คณะ ที่จะมาเนี่ย มันจะเป็นรูปแบบไหนนะคะ
คณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ
ไม่เราจะถูกปกครองโดย ก็คือเหมือนเราจะไม่มีรัฐบาลหรือเป็นรัฐบาลแห่งชาติอะไรแบบนั้น
ยุทธศาสตร์ชาติ 6180 ถูกพระราชทานโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นแผนแห่งแผ่นดิน
อืม
แม่บท
อืม
สำคัญกว่า ผมสำคัญกว่าอาจจะสำคัญกว่ารัฐธรรมนูญเลย เพราะรัฐธรรมนูญเนี่ยกำลังจะแก้ไข อยากจะล้มอยากจะล้างอะไรสารพัดตอนนี้อยู่แต่ยุทธศาสตร์ชาติไม่มีใครพูดถึงเลยว่า
อืม อืม
เขามีความเป็นรัฐธรรมนูญตัวจริงหรือเปล่า
อืม
ครอบคลุมทุกด้าน6ด้านไปศึกษากันดูให้ดีเถอะ
อา
อย่านั่งสนุกสนานกันเลย
อา
แล้วก็ ผมเห็นด้วยว่า ประเทศอยู่อย่างนี้ไม่ได้
แล้วต้องทำยังไงดีอะคะ
ก็ขอให้มี การคนที่ดีมาดูแลยุทธศาสตร์ชาติอย่างดีและก็อย่างจริงใจ
อื
เท่านั้น
ม ชัดเจนวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณเผด็จภูรีปฏิภาณนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ